คุณรู้ไหมคะว่า Cell Broadcast คืออะไร แล้วมันมีประโยชน์ยังไง ถ้าไม่รู้วันนี้ NT จะมาเล่าให้ฟังค่ะ Cell Broadcast คือการส่ง SMS แจ้งเตือนในกรณีฉุกเฉินค่ะ เพื่อให้ผู้ที่ประสบเหตุอยู่ในขณะนั้นทราบว่าเกิดอะไรขึ้น และพาตัวเองออกจากสถานการณ์นั้นได้อย่างทันท่วงทีนะคะ โดย Cell Broadcast จะมีความแตกต่างจาก SMS ค่ะ เนื่องจาก Cell Broadcast จะสามารถส่งข้อความได้ยาวถึง 1,395 ตัวอักษร สามารถส่งไปยังหมายเลขได้มากกว่า 1 ล้านหมายเลขในครั้งเดียวนะคะ โดยไม่จำเป็นต้องระบุหมายเลขผู้รับ และใช้เวลาในการส่งเพียง 10 วินาทีค่ะ ทำให้สามารถส่งข้อมูลไปยังผู้ประสบเหตุได้ทันท่วงทีค่ะ โดย Cell Broadcast นะคะ ถูกนำมาพูดถึงในประเทศไทย หลังจากเหตุการณ์การกราดยิงที่พารากอนเมื่อวันที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมา ว่าบริการนี้มีความจำเป็นและมีประโยชน์ และควรนำมาใช้ในประเทศไทยอย่างเต็มรูปแบบได้แล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แต่หวังว่า Cell Broadcast จะถูกนำมาใช้อย่างเต็มรูปแบบเร็วๆนี้นะคะ